รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ถ้าคุณคือเกษตรกรที่ประสบปัญหากับสภาวะรายได้ไม่คุ้มต้นทุน และกำลังมองหาทางเลือกให้กับเรือกสวนแปลงนา เรามาร่วมสร้างความเปลี่ยนแปลง และแก้ไขปัญหาไปพร้อมกันครับ ด้วยนวัตกรรม ห้าจี วันนี้ครับผมอีกหนึ่งความก้าวหน้าและความสำเร็จครับที่ทำให้เราสามารถเฝ้าระวังปัญหาเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงทีครับที่นี่นาแปลงใหญ่บ้านสวนแตงจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
และตัวอย่าง Smart Farmer ที่ประสบความสำเร็จโดยนำเทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะมาประยุกต์ใช้ ในกระบวนการผลิตเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนการผลิตข้าว ภายในกลุ่มนาแปลงใหญ่แห่งนี้ต้องยกให้ พี่พิชิตเกียรติสมพร เศรษฐกิจการเกษตรอาสา และยังเป็นประธานกลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านสวนแตง ตำบลสวนแตง อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้ค่ะ ว่าแต่มองไปทางไหนก็เห็นแต่ท้องฟ้าและนาข้าว แบบนี้พิธีกรของเราจะตามหาคุณพิชิตเจอไหมคะเนี่ย
โอ้โหคุณผู้ชมครับ นาก็หน้าตาเหมือนกันหมดผมจะหาเจอได้ยังไงเนี่ย ถามพี่เขาดีกว่า พี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
รู้จักพี่พิชิตไหมครับ
หาใครครับ
พี่พิชิตครับ
ผมนี่แหละครับพิชิต
พี่พิชิตเหรอครับ
ใช่ครับ
อ้าวพี่พิชิตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมมาหาเพราะเขาบอกว่านาของพี่พิชิตเนี่ยใช้เทคโนโลยีการสื่อสาร ห้าจี มาช่วยทำนา
อ๋อ
แป๊บคุยกับผมก่อนอย่าเพิ่งเล่นเกมสิแหมชอบเล่นเกมจริงเลย
ไม่ได้เล่นเกมนะครับกำลังดูข้อมูลเรื่องอ่าระบบเฝ้าระวังของแปลงนาอยู่นะครับ
อ๋อคือส่งจากแปลงนาเข้ามาในมือถือเลย
ครับใช่ครับ
อ๋อน่าสนใจมากเลยครับเล่าให้ฟังหน่อยครับพี่พิชิตครับ
อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีกว่าครับง่ายดี
โอ้ดีครับ
ครับไปรถผมนี่แหละครับขึ้นกันนี่แหละครับนาอยู่ข้างหน้าไม่ไกลครับ
คันนี้นะครับ
ครับคันนี้แหละครับเดี๋ยวผมพาไปไหวครับ
ไหวนะครับ ไหวนะครับเอาไปสิ
ครับเชิญครับ
พี่พิชิตนี่คือลงให้พร้อมกันมาเลยเหลืองเหรอ
ข้าวมันคนละพันกันทั้ง
อ๋อคนละพัน
อ่าอายุอันนี้ประมาณแปดสิบวันนี่มันร้อยยี่สิบ
อ๋อ
ไม่เท่ากัน
โอ้โหพี่พิชิตครับตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยครับพี่ลมเย็นสบายมากเลย
ครับผม
และด้านหลังนี่คือนาของพี่พิชิตหมดเลยเหรอครับ
อ่าของผมตรงนี้มีอยู่สิบเอ็ดไร่ครับจริงๆแล้วผมมีนาทั้งหมดนะครับสี่สิบไร่แต่ว่าทำอยู่ตรงนี้สิบเอ็ดไร่
สี่สิบไร่ทำกันกี่คนครับพี่พิชิตครับ
ก็ทำในเฉพาะครอบครัวนะครับสี่คนก็มีภรรยากับลูกชายอีกสองคน
สี่คนทำสี่สิบไร่
ครับ
ไหวเหรอครับ
เมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่าทำนานะครับลำบากมากต้องอ่าไม่พอต้องมีการลงแขก
ครับ
หรือก็จ้างคนงานด้วยแต่ว่าทุกวันนี้ทำสี่คนสบายเลยครับเพราะว่าเรามีเครื่องมือต่างๆเข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นทางรถแทรกเตอร์หรือว่าเครื่องเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับดิจิตอลอะไรพวกนี้นะครับเข้ามาช่วยในแปลงนาของเราฮะ
อืม คือใช้ออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
อ่าครับนั่นแหละครับ
เป็นพวกระบบ ห้าจี ต่างๆมีเทคโนโลยีอะไรบ้างครับพี่พิชิตครับ
ก็ประมาณนั้นแหละครับ เริ่มต้นเลยนะครับก็ในการเตรียมแปลงก่อนอันดับแรกก็มีการปรับพื้นที่ให้สม่ำเสมอก่อนเพราะว่าในการทำนานะครับถ้าพื้นที่เราเนี่ยไม่สม่ำเสมอนะครับปัญหาที่ตามมาคือวัชพืชเยอะการใช้น้ำมากโรคแมลงรบกวนแต่ตอนนี้เครื่องมือต่างๆครับที่แปลงนาของผมครับตัวแรกเลยก็คือตัววัดระดับน้ำ
ครับ ครับ
จะมีตัววัดระดับน้ำในแปลงนาของเราจะบอกระดับน้ำนะครับว่าตอนนี้ในแปลงนาของเราเนี่ยมีระดับน้ำอยู่สูงอยู่กี่เซนแล้วก็ทุกในหนึ่งวันนะครับจะส่งข้อมูลมาผ่านมือถือให้ผมทราบนะครับว่า
อืม
ทุกสามชั่วโมงเนี่ยระดับน้ำแปลงนาของเราอยู่ที่เท่าไหร่จะส่งมาอย่างนี้ทุกวัน
คืออัปเดตตลอดเวลาเลย
ก็แล้วแต่นะครับแต่ของผมตั้งไว้อยู่ที่สามชั่วโมงให้ให้รายงานหนึ่งครั้ง
ครับ ระดับน้ำในแปลงนานี่สำคัญขนาดไหนครับพี่พิชิตครับ
น้ำนะครับต้องบอกว่าเป็นหัวใจของพืชเลยถ้าไม่มีน้ำพืชก็อยู่ไม่ได้ยิ่งทุกวันนี้นะครับภัยธรรมชาติเรื่องภัยแล้งมีมากแต่ว่าน้ำตอนนี้นะครับในแปลงนาของเราเนี่ยถ้ามากเกินไปก็เป็นปัญหาเรื่องข้าวไม่แตกกอ ถ้าน้อยเกินไปข้าวก็ไม่โต
ครับ
ดังนั้นน้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการปลูกพืช
ต้องพอดี
ต้องพอดีครับ
และพี่พิชิตก็มีอัปเดตทุกๆสามชั่วโมงเลย
ใช่ครับ
ผ่านทางมือถือนี่แหละ
อ่าครับผมผมไม่จำเป็นต้องมานาผมก็รู้ว่าในแปลงนาของผมเนี่ยมีระดับน้ำอยู่ที่เท่าไหร่
แล้วเทคโนโลยีอื่นๆล่ะครับ
ก็มี อ่าเรื่องในเรื่องของโรคและแมลงในแปลงนาตัวนี้จะเป็นเรียกว่าตัว
อา
กล่องกับดักแมลง
ครับ
เรียกว่าคือให้แมลงที่อยู่ในแปลงนาของเราเนี่ยเราจะได้รู้ว่าในแปลงนาของเราเนี่ยมีแมลงประเภทอะไรบ้างมากน้อยเท่าไหร่จะเป็นอ่าเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษเงี้ยครับตัวเนี้ยจะกล่องตัวเนี้ยมันจะดูเออคือจะให้แมลงเข้าไปอยู่แล้วเราก็จะทราบว่ามีจำนวนแมลงคร่าวๆในแปลงนาของเราเนี่ยมีมากน้อยเท่าไหร่ ครับนี่แหละครับที่ผมบอกว่ากล่องกับดักแมลง
อา
กล่องตัวนี้นะครับจะเป็นที่สำหรับอ่าเรียกว่าธรรมชาติของแมลงมันชอบจะอยู่ที่ที่มืดที่อับชื้น
ครับ
ฉะนั้นอ่าถ้าเป็นตัวอย่างของแมลงที่มันมีในแปลงนาถ้ามากนะครับ อ่าหรือว่าปริมาณเท่าไหร่เนี่ยมันจะเข้ามาในกล่องนี้ซึ่งในกล่องเนี้ย จะมีแผ่นกาวอยู่แผ่นหนึ่งสีเหลืองๆเป็นเป็นสีที่ล่อแมลง
ครับ
แมลงที่ไปหลบอาศัยอยู่ก็จะติดเราก็จะเห็นว่าอ่าวันนี้มีแมลงติดไปกี่ตัว
อ๋อมีอะไรบ้าง
พรุ่งนี้จะติดกี่ตัวอ่าแมลงอะไรบ้างแมลงที่เป็นประโยชน์เป็นโทษ
ครับ
ในกล่องตัวนี้ครับก็เหมือนเดิมครับทุกตัว จะถ่ายภาพซึ่งตัวนี้จะมีกล้อง
อ๋ออยู่ข้างใน
ในในนี้ครับจะถ่ายถ่ายเฉพาะในกล่องนะครับ
อ๋อ ครับครับผมก็เป็นวันละครั้งเก็บข้อมูล
แค่วันละครั้งใช่เรา
ส่งผ่านมือถือ
ครับ
อยู่ที่ไหนก็ได้
อยู่ที่ไหนก็ได้
นี่แหละครับสะดวกสบายมากๆ
การรู้เท่าทันงานเกษตรในทุกมิติจากเทคโนโลยีและสัญญาณ ห้าจี ทำให้พี่พิชิตสามารถพิชิตปัญหาได้อย่างถูกต้องและถูกจุดนะคะ ข้อมูลความสัมพันธ์กันของดิน น้ำ อากาศ แรงลม และแมลง ที่ถูกประมวลผลและส่งต่อมายังพี่พิชิต ให้สามารถนำมาวิเคราะห์ถึงปัญหาในรูปแบบต่างๆ รวมถึงแมลงในแปลงนาการรู้จักชนิดของศัตรูธรรมชาติ และปล่อยให้ศัตรูธรรมชาติช่วยกำจัดแมลงศัตรูข้าว เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยลดต้นทุนการผลิต ทำให้สภาพแวดล้อมคงสภาพเดิมมากที่สุด เป็นการรักษาผลผลิตไม่ให้เสียไป ผลผลิตข้าวที่ได้ก็ไม่มีสารพิษตกค้าง และที่สำคัญที่สุดคือช่วยอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตที่มีประโยชน์ในนาข้าวตามธรรมชาติได้มากขึ้น รวมทั้งมีผลดีต่อสุขภาพร่างกายของเกษตรกรผู้ทำนาเองด้วยนะคะ
พอเรารู้ว่ามีแมลงอะไรบ้างเราก็สามารถมาแก้ไขปัญหาได้
ใช่ครับ
มาจัดการกับเขาได้
ใช่อย่างเมื่อก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าแมลงอะไรบ้างเนี่ยพอเห็นแมลงปุ๊บผมจะต้องซื้อสารเคมีมาฉีดเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแมลงมีประโยชน์หรือเปล่ามีโทษหรือเปล่าแต่ว่าทุกวันนี้เราศึกษาเรื่องแมลงแล้วก็มีเครื่องมือตัวเนี้ย
พ่นยา ครับ
เอามาช่วยให้เรารู้ว่าในแปลงนาของเราเนี่ยมีแมลงอยู่ปริมาณมากน้อยเท่าไหร่ได้คำนวณคร่าวๆได้
คือต้องบอกว่าแมลงเนี่ยก็มีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษ
ใช่ มีมีแมลงที่เป็นประโยชน์และเป็นโทษซึ่งแมลงนะครับมันจะช่วยดูแลกันเองแต่ว่าถ้าเราไม่ศึกษานะครับเราก็ไม่รู้ว่าแมลงพวกนี้เป็นประโยชน์หรือเป็นโทษเราก็จะทำลายทั้งหมดซึ่งเป็นสาเหตุของเรียกว่าต้นทุนในการทำนาสูงขึ้นด้วย
สองอย่างแล้ว
สองนะครับ
มีอีกไหมครับ
มีอีกครับตัวที่สามครับคือตัวอุณหภูมิสภาพอากาศในแปลงนาของเราตัวนี้ก็สำคัญนะครับอย่างเช่นแรงลมลมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ชาวนาเราต้นทุนสูง
ครับ อ๋อ ยังไงครับ
ยกตัวอย่างนะครับถ้าวันใดที่ลมแรงมีแรงลมนะครับอ่าเราต้องรู้ว่าต้นเนื้อลมนะครับมีการระบาดของโรคแมลงหรือเปล่าถ้ามีการระบาดเราต้องเฝ้าระวังในแปลงนาของเราเพราะว่าลมจะพาแมลงที่เป็นโทษอาจจะพามาในแปลงนาของเราแต่ว่าเครื่องมือตัวนี้นะครับเราจะรู้เลยว่าณตอนนี้แรงลมมากไปหรือเปล่าน้อยไปหรือเปล่า
ครับ
เราสามารถดูข้อมูลแรงลมในมือถือเราได้หนึ่งตัวนะครับตัวที่สองก็คือเรื่องของความชื้น
ครับ
ความชื้นก็สำคัญนะครับเพราะว่าความชื้นกับอุณหภูมิตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกได้ว่าแมลงในแปลงนาของเราเนี่ยจะขยายพันธุ์หรือเปล่าเพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยให้เราทราบเลยว่าถ้าอุณหภูมิความชื้นร้อนชื้นแมลงที่เป็นโทษจะขยายพันธุ์แต่ถ้าอากาศเย็นสบายดีแมลงที่เป็นประโยชน์จะขยายพันธุ์นี่ครับเป็นเป็นตัวช่วยให้เราได้รู้ว่าในแปลงนาของเราเนี่ยสภาพอากาศเป็นยังไงบ้าง
จากที่ผมฟังมาเนี่ยทั้งสามข้อรู้เลยว่าเขาเกี่ยวข้องกันหมดนะ
ใช่ครับ
เขาช่วยส่งเสริมกันแล้วก็แล้วก็ค่อยๆทำให้แปลงนาต่างๆเนี่ยดีขึ้นและอยู่ได้ด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
ซึ่งทั้งสามสิ่งเนี่ยเกี่ยวข้องแล้วก็เชื่อมโยงกันช่วยเหลือกัน
ใช่ครับ
โดยทั้งหมดขับเคลื่อนด้วยระบบออนไลน์ ห้าจี
อ่าใช่ครับ
ซึ่งทันสมัยและรวดเร็วมากๆในตอนนี้ตั้งแต่ก่อนที่เราจะใช้ ห้าจี กับปัจจุบันนี้ต้นทุนต่างกันไหมครับ
แตกต่างกันมากเลยครับอ่าต้องบอกว่าแต่เดิมที่ยังไม่มีระบบ ห้าจี ก็แล้วกันครับระบบ
ครับ
ห้าจี เข้ามานะครับผมเองทำนากับครอบครัวแล้วก็แรงงานนอกบ้านด้วยต้นทุนที่ทำนาทั้งหมดครับสูงมากประมาณครับไม่ไม่ต่ำกว่า สี่พันห้าร้อย บาทต่อไร่
โหแล้วคูณสี่สิบไร่
ใช่ครับ
โอ้โห
แต่ว่าทุกวันนี้พอมีนวัตกรรมหรือว่าระบบ
ครับ
ห้าจี เข้ามานะครับต้นทุนผมนะครับจะอยู่ที่ไม่เกิน สามพัน บาทเพราะว่าเครื่องมือทั้งหมดเนี่ยจะช่วยในเรื่องของผมเรื่องของอ่าเรียกว่าเฝ้าระวังในแปลงนาของเราว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ครับ
เมื่อพอรู้ข้อมูลปุ๊บเนี่ยผมก็จะอ่าเรียกว่าเตรียมการไว้ก่อน อย่างเช่นถ้าโรคแมลงจะระบาดผมก็จะมาดูเลยว่าอ่ามีการระบาดหรือเปล่าถ้าไม่มีก็เรื่องของต้นทุนก็หายไป
ครับ
แรงงานถ้าไม่มีการอ่าเรียกว่าภัยธรรมชาติเข้ามาแรงงานเราก็ไม่จำเป็นอย่างเช่นทุกวันเนี่ยจะต้องวิ่งมาดูน้ำที่แปลงนาบางครั้งเรามีธุระอื่นเราไม่ต้องมา
ครับ ค่าเดินทางอีก
ใช่
ก็ลดตรงนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ครับเพราะว่าอ่ายกตัวอย่างเลยถ้าเราไม่ถ้าเรามาแต่แปลงนาเนี่ยทุกวันเราต้องมาแต่ว่าบางวันถ้าเรามีธุระอื่นเนี่ยแปลงนาตรงนี้เราพักไว้ก่อนได้เราสามารถดูอ่าดูในแปลงนาดู
ดูในมือถือได้ดูออนไลน์ได้เลย
ดูในมือถือเราได้เลยว่าเออตอนนี้แปลงนาของเราเป็นยังไงบ้างยังมีอีกตัวนะครับที่ผมไม่ได้พูดก็คือกล้องกล้องถ่ายเรียกว่าถ่ายสภาพแปลงนาของเรา
ครับ อา
เพราะว่าตัวเนี้ยมันก็จะถ่ายภาพให้เราดูเลยว่าอ่าสภาพแปลงนาของเราจากเมื่อวานกับวันนี้มีแตกต่างอะไรกันหรือเปล่า
อา อันนี้คือกล้องใช่ไหมครับ?
นี่แหละครับตัวกล้องที่จะช่วยในการถ่ายภาพในแปลงนาว่า
ครับ
สภาพแปลงนาของเราเนี่ยเป็นยังไงจากข้าวที่เห็นเขียวๆเนี่ยมีโรคแมลงระบาดหรือเปล่าครับเราก็สามารถดูดูผ่านกล้องมือถือได้เลย
ถ้าเกิดปัญหาอะไรจะได้มาแก้ไขได้ทันท่วงทีนั่นเอง
ใช่ครับ
ด้วยความรวดเร็วแบบเรียลไทม์ของสัญญาณ ห้าจี ในการส่งตรงภาพถ่ายแปลงนามายังพี่พิชิต ทำให้สามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงของนาได้ตลอดตามความต้องการ อยู่ที่ไหนใกล้ไกลก็สามารถตรวจสอบแปลงนาได้ตลอด หากเกิดอะไรขึ้นก็ดูได้ทันที ฝนตกก็ไม่ต้องออกมาให้เปียก เห็นก่อนรู้ก่อนก็สามารถแก้ปัญหาได้ก่อน แบบนี้เกษตรกรแบบพี่พิชิตก็สบายใจหายห่วง เรียกว่าตัวไกลแค่ไหนก็เหมือนใกล้ตลอดเวลาได้เลยนะคะ
ก็อัปเดตแบบ real time เลย
ก็ เครื่องมือทั้งหมดนะครับต้องบอกว่าใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ข้อมูลส่งมาในปริมาณที่บ่อยๆมากๆซ้ำๆก็อาจจะว่าพลังงานจะไม่พอดังนั้นผมก็เลยให้เขาอัปเดตเป็นว่าส่งข้อมูลมาแค่วันละครั้งพอ
โอ้ ครับ เราก็สามารถอัปเดตแปลงนาของเราได้ทุกวันแล้ว
เพราะว่า ใช่
วันละหนึ่งครั้ง
ใช่ครับ
บางวันที่เรามีธุระอื่น หรือว่าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเข้ามา ก็สามารถลดต้นทุนตรงนี้ได้
ใช่เอาตัวอย่างง่ายๆเลยครับเอาแค่ตัววัดระดับน้ำที่ที่ผมผมมองมาเห็นว่าสามารถใช้ประโยชน์ได้ได้มาก
ครับ
ยกตัวอย่างครับวันนั้นผมไม่อยู่บ้าน
อา
ครอบครัวผมไม่ได้ออกมาแปลงนาเรียกว่าน้ำในแปลงนามีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วผมไม่อยู่บ้านไปประชุมเรียกว่าไปหาความรู้ต่างๆนอกพื้นที่นะครับข้อมูลก็ส่งเข้าไปเลยว่าระดับน้ำตอนนั้นส่งทุกหนึ่งชั่วโมงหกเซนห้าเซนสี่เซนทำไมทุกหนึ่งชั่วโมงระดับน้ำหายมาทุกทุกอ่าอ่าลดมาชั่วโมงละเซนละเซนละเซน
ครับ เริ่มลดแล้ว ครับ
ผมไม่ได้อยู่บ้านเลยลูกชายก็ไม่ได้ออกมาผมโทรมาถามเลยว่าไปดูที่แปลงนาที่เพราะอะไรระดับน้ำหายไปพอลูกชายมาดูครับสรุปแล้วน้ำรั่วจากแปลงนาลงคูครับลงคูส่งน้ำนี่ครับอ่าถ้าเราไม่มีเครื่องมือตัวนี้บอกได้เลยเราต้องเปลืองต้นทุนในการสูบน้ำเข้าไปใหม่เพราะว่าเราจะไม่รู้สาเหตุว่าน้ำหายไปไหนหมดแล้วเราก็จะสูบน้ำเข้าไปเติมเหมือนเดิม
ครับ
ที่ผมบอกนะครับว่าจาก สี่พันห้าร้อย ทำไมเหลือแค่ไม่เกิน สามพัน เพราะว่าเครื่องมือตัวนี้อ่าช่วยช่วยในการทำให้เราดูแลแล้วก็ลดต้นทุนได้
อย่างนี้ในวันนี้เนี่ยผมกะว่าจะมาช่วยพี่พิชิตทำนาหน่อยไม่ต้องแล้วมีตัวช่วยแล้วมี ห้าจี แล้วผมก็ไม่ต้องช่วยแล้วสิครับ
ยังมีอีกอย่างนะครับที่ผมอยากให้คุณนิวช่วย
อะไรครับ
ยังไม่บอกครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
ได้ครับไปครับ
ครับ
มาครับพี่พิชิตครับจะให้ผมช่วยทำอะไรครับ
นี่ครับ อ่าเรียกว่าเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่ผมอยากให้คุณนิวได้ทดลอง อ่าการใช้งานดูการใช้งานครับ
ให้ผมทำอะไรครับให้ผมยกออกไปไหมครับ
ไม่ใช่ครับตัวนี้คือเป็นเครื่องมือที่ผมอยากให้คุณนิวมาทดลองเรียกว่าบินนะครับ
ไม่ไม่น่าไหวครับพี่พิชิตครับเพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยโดนตัวตัวแค่นี้ครับนิดเดียวครับ
ตัวนั้นน่าจะเป็นเครื่องอ่าเรียกว่าโดรนเพื่อการสื่อสารการถ่ายภาพแต่ตัวนี้เป็นเรียกว่าโดรนเพื่อการเกษตรครับ
ใช่ครับ
ภายในนาแปลงใหญ่ของพี่พิชิตผืนนี้ อากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนเพื่อการเกษตร ถูกควบคุมด้วยระบบดิจิทัล เชื่อมต่อกับสัญญาณเครือข่าย ห้าจี ทำให้โดรนเพื่อการเกษตรถูกใช้งานเต็มรูปแบบและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด เนื่องจากนวัตกรรมที่ส่งต่อผ่าน ห้าจี ทำให้มีความรวดเร็ว ความหน่วงในการส่งข้อมูลที่ต่ำ ช่วยเพิ่มความเสถียรในอุปกรณ์ที่ต้องใช้ความน่าเชื่อถืออย่างแม่นยำ และต้องมีความปลอดภัยสูงอย่างโดรนเครื่องนี้ค่ะ
โดรนเพื่อการเกษตรครับเป็นการใช้เครื่องมือตัวนี้ดูแลข้าวในแปลงนาของเกษตรกรในพื้นที่นี้
เขาดูแลยังไงบ้างครับพี่พิชิตครับ
ก็อาจจะดูแลเรื่องควบคุมการระบาดของโรคและแมลงครับตัวนี้จะใช้ ใช้ในแปลงนาของเราซึ่งตัวนี้นะครับ
ครับ
เราได้มาโดยการสนับสนุนมานะครับเกษตรกรเรา ในพื้นที่ในในหมู่บ้านครับรวมกลุ่มกันหลายๆคนแล้วก็ได้รับการสนับสนุนมาให้ใช้
อ๋อคือโดรนตัวนี้เนี่ยเป็นของชุมชน
ใช่ครับ
ที่คนในชุมชนทุกคนเนี่ยสามารถใช้ร่วมกันได้เพื่อดูแลแปลงนานั่นเอง
ใช่ครับ
คือเป็นของส่วนรวมนั่นแหละ
เป็นของอ่าเรียกว่าเป็นของส่วนรวมแต่ว่าเราต้องเรียกว่าให้สมาชิกเนี่ยมาใช้งานด้วยกัน
มา จะให้ผมบินยังไงครับพี่พิชิตครับพี่เชื่อมั่นในตัวผมไหม
ก็ไม่ค่อยมั่นใจแต่ว่าอยากให้ลองดูก่อนนะครับ
พี่ไม่มั่นใจในตัวผมแต่อยากให้ผมลอง
ใช่ครับอ่าถ้ายังไงก็แล้วแต่นะครับหากว่าคุณนิวทำตกนะครับ
ครับ
จากหนึ่งตัวต้องเพิ่มเป็นสองตัวเลยนะครับ
เฮ้ย พี่พิชิตเล่นกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
อ่าครับ
เอางี้ดีกว่าโอเค
เพื่อเพื่อส่วนรวมนะครับ
เพื่อส่วนรวม
ครับ
ฟังแล้วผมก็สบายใจขึ้น ไม่ตกยังไงก็ไม่ตกเอามาเลยพี่พิชิต
ครับลองครับทดลองครับ
เอารีโมทมาเลย
ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะ พิธีกรของเราออกตัวมาก่อนเลยว่าไม่เคยขับโดรนขนาดใหญ่แบบนี้ พอได้จับจริงก็ขับขึ้นได้สบายๆเลย สมแล้วกับที่เป็นหนุ่ม ห้าจี ของเราทุกคน
เยี่ยมจริง <laughs>
ตอนหลังก็มีโดรนก็ปรับเปลี่ยนใช้โดรนบ้าง ก็โอเคครับ การประหยัดก็ก็ประหยัดกว่า คือใช้แค่คนคนสองคนก็ทำงานได้แล้วครับ ต้นทุนการผลิตก็ก็ลดลง เพราะว่าค่าจ้างมันน้อยกว่าถูกกว่า ความสะดวกสบายเนาะ ใช้โดรนสะดวกก็เยอะ ก็มีวะมีเวลาว่างไปทางอื่นได้ แล้วก็ทำทางอื่น รับจ้างทำอย่างอื่นได้อีก
ครับผมเริ่มใช้โดรนตั้งแต่ เมื่ออืมประมาณต้นต้นสิงหา เพราะว่าตอนนั้นข้าวกำลังท้องอะครับข้าวกำลังเริ่มออกรวง สะดวกคือว่ามันใช้เวลาแบบเร็วอะครับ ถ้าเราฉีดเองเนี่ยนาเจ็ดไร่เนี่ยผมใช้เวลาต้องมี สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอะครับ ถ้าใช้โดรนนี้จะอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเอง มันประหยัดเวลาแล้วก็มันรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยอะไรเงี้ยครับ จ้างคนจะแพงกว่า
ถ้าสมัยก่อนนะการเราที่เราทำนานะ มันต้องใช้เวลามันอยู่กับมันทั้งวันอะ อย่างก็จะ หว่านข้าว ก็โอ้โหถ้าคนเดียวก็ห้าไร่สิบไร่นี่ก็เกือบทั้งวัน วันนี้ถ้าใช้โดรนก็พักเดียว มีเวลาว่างเยอะ สะดวกสบาย ประหยัด
ก็คือว่าถ้าถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อนกับสมัยเนี้ย สมัยก่อนทำนานะมันมันใช้เวลาเยอะ ใช้เวลาเยอะกว่ามันจะจะเสร็จมันใช้เวลาเยอะแล้วก็ใช้คนเยอะถ้าถ้าเปรียบกับสมัยเนี้ยมีโดรนค่าใช้จ่ายมันจะลดลง ประหยัดเวลาขึ้นเร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับเราก็มีเวลามากขึ้นที่จะมาดูแล หาอะไรที่ว่าเป็นอาชีพเสริมทำเพิ่มขึ้น ก็มันจะมีรายได้เข้ามาในครอบครัวไม่ต้องรอใช้แบบในนาอย่างเดียวเงี้ยครับ
เมื่อเทคโนโลยีและงานด้านการเกษตรมาบรรจบกัน โดยมีสัญญาณเครือข่าย ห้าจี มาสนับสนุน นำระบบ เอ ไอ และ ไอ โอ ที มาช่วยวางแผนและตัดสินใจบนฐานข้อมูลที่ถูกต้อง รวมถึงสามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้า ทำให้ผลผลิตมีประสิทธิภาพแม่นยำ ลดความสูญเสีย ลดต้นทุนการผลิตและแรงงานคน อีกทั้งยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม ความปลอดภัยต่อผู้บริโภค และการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าจึงถือเป็นโอกาสของเกษตรกรและโอกาสของประเทศที่จะทำให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และประเทศได้ก้าวไปสู่ประเทศพัฒนาแล้วในอนาคตต่อไป
โอ้โหพี่พิชิตครับ แปลงนาของพี่พิชิตเนี่ยใหญ่มากๆเลยผมเข้าใจเลยครับว่าเกษตรกรเนี่ยต้องเหนื่อยแล้วก็ทำงานหนักมากๆแต่ว่าเราโชคดีมากๆครับที่ในปัจจุบันนี้มีนวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีการสื่อสารที่ทันสมัยและก็รวดเร็วโดยเฉพาะ ห้าจี Freedom ที่ไร้ขอบเขตนี่แหละพี่พิชิตครับอย่างนั้น ห้าจี มีข้อดียังไงบ้างครับในมุมมองของพี่พิชิตครับ
ก็ในส่วนตัวและก็เกษตรกรส่วนรวมครับง่ายๆเลยทุกวันนี้เราสามารถลดต้นทุนในการทำนาของเราได้โดยใช้อุปกรณ์ต่างๆกับระบบการสื่อสารเข้ามาช่วยนะครับสองแรงงานที่เราใช้
ครับ
จากจากคนที่ต้องใช้ปริมาณคนห้าคนขึ้นไปนะครับทุกวันนี้แค่สองคนหรือสามคนเราก็สามารถมาดูแลตรงนี้ได้แล้ว
ครับ
ข้อดีอีกอย่างก็คือสุขภาพของเรา
ครับ
เมื่อก่อนครับเราต้องลงมาสัมผัสกับสิ่งต่างๆในแปลงนาของเรามากมายแต่ทุกวันนี้เราแม้ว่าเราไม่ได้ลงแปลงนาแต่ว่าเราก็สามารถทราบข้อมูลในพื้นที่ของเราได้เลยโดยการใช้มือถือเนี่ยครับ
ครับ
ดูดูว่าสภาพแปลงนาของเราเป็นยังไง แล้วก็การทำนาที่ที่ว่าแสนยากลำบากครับทุกวันนี้เราสบายมากขึ้นมีเวลาว่างไปศึกษาหาความรู้หรือว่าไปทำอาชีพเสริมได้เลย
พี่พิชิตจะเน้นย้ำเสมอนะครับว่าเทคโนโลยี ห้าจี ที่เข้ามาช่วยเนี่ยหนึ่งเลยคือลดต้นทุนหลักๆแน่นอน
ใช่ครับแน่นอนเลย
สองคือเรามีเวลามากยิ่งขึ้น
ใช่
เราไม่ต้องลงแปลงนาทุกวัน
ใช่
และอย่างสุดท้ายเลยครับคือเรารู้ทุกปัญหาและสามารถแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีครับและนี่แหละครับคือประโยชน์ของ ห้าจี Freedom การสื่อสารที่ไร้ขอบเขตครับวันนี้ขอบคุณพี่พิชิตมากๆเลยครับที่มาให้ความรู้แล้วก็แชร์ไอเดียการทำนาแบบสมัยใหม่ให้กับเราครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เทคโนโลยีการสื่อสารทุกวันนี้ครับไม่ได้มีประโยชน์เพียงแค่ส่งข้อความหากันหรือว่าพูดคุยกันทางโทรศัพท์เพียงเท่านั้นครับแต่ที่นี่ครับทำให้เราเห็นแล้วว่าเทคโนโลยีทางการสื่อสารครับเข้ามามีบทบาทในการส่งต่อข้อมูลจากตัวอุปกรณ์ที่เป็นนวัตกรรมทางการเกษตรเข้าสู่มือถือของเราได้อย่างง่ายดายครับและสามารถส่งต่อองค์ความรู้เหล่านี้ให้กับคนอื่นในชุมชนได้อีกด้วยแต่ที่สำคัญที่สุดครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนครับด้วยเทคโนโลยีการสื่อสารที่รวดเร็วและทันสมัยครับทำให้คุณสามารถเฝ้าระวังและดูแลแปลงเกษตรของคุณได้อย่างทันท่วงทีและลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้ครับและนี่แหละครับคือ ห้าจี Freedom การสื่อสารที่ไร้ขอบเขตครับวันนี้สวัสดีครับ สิ่งประดิษฐ์แทบจะทุกชิ้นเลยของน้องๆเนี่ยเกิดขึ้นจากปัญหาที่น้องๆเนี่ยได้พบเจอในชีวิตประจำวันและก็นำมาแก้ไขเป็นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเพื่อที่จะช่วยให้ทุกๆคนเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างดีขึ้นแล้วก็ราบรื่นปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
สิ่งสำคัญเนี่ยคือเราต้องการให้เขา apply เทคโนโลยีเหล่านี้เพื่อไปตอบโจทย์ตอบปัญหาแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวันได้นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเรียน coding และ STEM